มา FC ก็ ดูของเฮของผมบ้างนะเนี่ยวิทน้ำออกแห้งแล้วนะครับดูตอนแห้งเลยทีเดียว นะ ดูตอนแห้งเลยทีเดียวเนี่ยแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ ดูดิว่าผมจะได้ถึง300โลไหมนะครับ ผมกะไว้ประมาณ250ถึง300โลประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะ FC นะประมาณนี้นะครับ มาดูกัน ผลงานตลบอวนมาแล้ว ดูดิจะมี ฮะ ไม่มี <laughs> คนสุ่มกุ้งนะก็ถามว่ามีแหไหมผมไม่มีนะเนี่ยคนสุ่มกุ้งนะครับ กุ้งผมจะอยู่ตรงนู้นนะ FC นะอยู่ตรงนู้นนะ มองตรงนู้นนะ ตรงนี้มันไม่ค่อยลงมานะ ส่วนใหญ่มีแต่ก้ามกรามนะ FC นะเพราะน้ำมันขาวนะครับ ดูกันนี้ว่า จะได้ ถังท้ายสุดกับถังกระหลอดหน้าไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มื้อเดียวนะให้มื้อเดียว 5-6 โลนะ6 โลไม่หมดนะอีกทีนะเนี่ยกุ้งอยู่ตรงนี้นะก้อนเดียวนะก้อนเดียวแค่นั้นแหละนะเนี่ยตรงนี้นะ กุ้งก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะแค่นี้แหละนะนี่ตีนะ พี่พรเอาแหมาไหม หรือพี่พร เนี่ย
ตัวใหญ่พอกันเลย
นะก็จะมีแค่ก้อนเดียวเนี่ยนะผมมีแค่ตรงนี้นี่แหละ คนงานแกไล่มาหมดแล้วนะ คอยตักขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ต้องมุดอวนนะ ค่อยๆจอยตักเรื่อยๆนะครับ พอกันไหม นะก็เอาได้นะ FC นะนะครับตัวโตแต่ว่าไม่เยอะนะ กระโดดทั่วไปนะกระโดดทั่วไป
จะเล่นกี่โมง
บ่าย4 โมงเย็นนะครับ FC เนี่ยเหลืออยู่นู่นนิดหน่อยนะนิดหน่อย
4 โมงยัง
ได้4 โมงแล้ว พี่พรวัวเข้าคอกยังอ่ะ
งัวไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปฉีดยางัวเขา
เออ
ต้องเลี้ยงตุ้งไปแล้วเดี๋ยวเลี้ยงไปแล้ว
เออ เป็นงานตักขึ้นมา ใกล้หมดแล้วนะในยอนะเอ้ย ในอวน ยังมีโดดนิดๆหน่อยๆนะครับนู่นอยู่นู่นอีกหลายสวิงนะ ไหนทิศสวิงเนี่ยเททางนี้ เทเลย
ก็ได้แล้ว
เอานี่แหละ
พอแล้วมั้ง
พอ
บอกแล้ว จะกว่าแล้ว
มาทันหรือเปล่ามืดเร็วนะ เดี๋ยวผมจะติดปั๊มหางก่อนนะครับ
ของเราเนี่ย
มาดู
เอากันเลย กล้าไม่น่าเกิน300อยู่ในเกณฑ์300ไม่เกิน พอของตะโกเนี่ย ตัวผู้เยอะกันนั่นน่ะ นะ ได้
ใส่นะ บนรถก็บอกเขาได้เต่านะ
ปล่อยเตาแล้วปล่อยเตา
FC ดูเต่า เต่าเต่า ดูเต่าบ้านผมนะนี่ เห็นไหม
เอามาไงก็ล่ะ
เต่าร่ำรวยร่ำรวยมันเข้าแหมา FC นะนี่ อ่ะวางไว้นี่ นะอันนี้เอาไว้กินนะ FC นะไว้ฝากญาติฝากเพื่อนนะครับ นี่เต่าเต่าก็ตัวเย็นเลยเอ้าลงน้ำไป เต่าไอ้นินจาเต่า คนงานกำลังล้างอวนอยู่แป๊บนึงนะ เหลือก้นบ่อนะคนงานล้างอวนอยู่
รอมาให้ถึงเดี๋ยว ด้วยนะแต่มันร้อนอ่ะ
ไปแล้วเราแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาขามันว่านี่หมาไล่ปลุก มา เอานี่เอา เอา เอาดิเอา
นี่ถ้ามันเย็นมันจะแห้งด้วยนะ
มา สตาร์ทก้นบ่อ 4:30 นิดๆเดี๋ยวนี้มืดเร็วนะพี่นะ เดี๋ยวนี้มืดเร็ว หัวหน้าไซ ต้องถามหัวหน้าไซนี่ หัวหน้าไซได้ปลาไหลไหม ได้ปลาไหลไหม ไม่ได้เลย หัวหน้าไซไม่ได้ปลาไหลแล้ว ทุกทีคนงานจะจับปลาไหลได้นะ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ตรงนู้นนะกุ้งผมนู่นนะครับ ไหนพี่ดูนะนู่น อยู่มุมนู้นนะนู่น มันไม่ค่อยลงนะบ่อนี้จะเป็นอย่างนี้แหละนะ ก็ประมาณ300 โลได้นะพี่นะไม่น่าเกินนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาบิลมาให้ดูว่าผมได้กี่โลแล้วได้เงินกี่บาทนะครับมาดูกันเนาะ ว่ากุ้งตัวใหญ่ๆเงี้ยมันได้เงินกี่บาทโลละ190 บาทนะพี่นะครับที่สุ่มไว้นะ ที่สุ่มพ่อค้าก็ให้ไว้นะราคา190 บาท โน่นกุ้งอยู่ตรงนู้นละสัก 5-6 สวิงนะ แบ่งกันเก็บไปนะครับ เยอะนะ FC นะอยู่ข้างนอกนะเยอะหลายสวิงนะครับ บ่อตรงนี้มันเป็นเงี้ยมันไม่ค่อยลงนะนู่นอ่ะกองเพลอนะนู่น นะแค่ใบน่ะมานะครับนะแค่ใบนั่นแหละมา นี่นะของผมกุ้งมันอยู่ตรงนี้นะเป่งนี้นะ FC นะเป่งนี้ก็แนวที่คนงานเดินมานะแค่ใบนั่นแหละนะ แค่ใบเนี่ยนะพื้นไม่เน่าเนาะ ผมต้องการดูพื้นอย่างเดียวนะ FC นะพื้นว่าเน่าไหมนะครับนั่นคือดินฟูๆขาวๆเงี้ยไม่เน่านะ FC นะครับ เลนอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับ คนงานเริ่มหมุนกลับมานะครับ พื้นไม่เน่าก็ผมใส่ จุลินทรีย์ไคโตซานไว้นะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็เนี่ยกุ้งอยู่ตรงนี้แหละ คนงานจะอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะแล้วอยู่ก้นหลุมคนหนึ่ง คอยเอากุ้งมาล้าง 4-5 คนอยู่ข้างล่างนะครับ เขาจะแบ่งงานกันแบบนี้นะครับจับกุ้งนะครับ อยู่คนหนึ่งคนหนึ่งเขา แบ่งไป2ทีมนะ ทีมนี้คนต่างชาติหมดนะคนลาวกับคนกัมพูชานะครับ ล้าง ไปโอเค พอๆกันนะ มาดูก่อนไปแพนะ วันนี้ ประมาณนี้นะ 300 โลได้นะครับ ใส่ถังนี้เลยนะทิศ ใส่นี่เลยหนุ่ม สั้นละ เยอะเดี๋ยวผมใส่รถไปเองได้ไม่เป็นไร
100 โล
เดี๋ยวผมเอาไปขายได้ไม่เป็นไร
ลมอยู่ โอ้ยนี่มันใส่ถุงเท้ากลัวข้อขาด